ชมพูแล้วถ่ายรูปไม่สวย
อ่ะ อุ้ยมันใส่พี่ติ๊กดู มันจะทำไม
เมื่อกี้เมื่อกี้เอาหอยไปเขียนนะ
ดูดิ
ได้เหรอ
พี่ตูนพี่ติ๊กแกล้งพี่ตูนเหรอ ใส่เต็มตัวเลยไปทำอะไรมา
ได้ไหม ไม่เต็มตัว
พี่ติ๊กแกล้งพี่ติ๊กแกล้ง
เต็มหัว ไม่เจ็บหัวน้อยหน่อย วิดีโอเนี่ย
อ่ะ
มันมันก็จะเป็นวิดีโอแล้วก็ถ่ายได้ถ่ายรูปได้ด้วยปะ
มันก็จะถ่ายรูปได้ด้วยเหรอ
ใช่
มันจะสวยนะ
เออ มีมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆไหมอ่ะ
แม่แม่ฝากถึงเพื่อนๆไหมอ่ะ
วันนี้
อืม
ไม่อยากไปทำงานเลย
มันนี่ ไม่อยากไปทำงานเลย นี่คือสิ่งที่ฝากถึงเพื่อนๆเหรอ
ก็วันนี้ไม่อยากไปทำงานเลย
ไม่ อยากไปทำงานเลยลาได้ไหม บ๊ายบาย
ไม่มีคนด่าเพื่อนๆอีกแย่เลยเนาะ
เอาคือวางกัน นี่คือความภูมิใจของเรา
เออ สรุปเราเป็นคนดีใช่ไหม
สรุปเราเป็นคนดีใช่ไหม
ออฟฟิศเราต้องเหงาแน่ๆเลยว่ะ เหงาเยอะเลยแหละ เหงาเหงาหรือเหงา
ออฟฟิศเราต้องง่าวเยอะๆแน่ๆเลยอ่ะ
ตายแล้ว
ไปขึ้นไป
แล้ว
เพราะว่าเราไม่ได้โดนทราย เดี๋ยวเราก็หอบทรายขึ้นรถพี่ติ๊กกัน นั่งสูบมาเลงทั้งยังนั่งกินอยู่ ยังไม่เก็บ